สามีตะโกนใส่หน้าฉันด้วยคำพูดที่เหมือนสายฟ้า ที่ฟาดลงมากลางใจฉัน ลูกสาวไม่ใช่ลูกของฉัน เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวฉันซ้ำๆเหมือนเสียงระฆังแห่งความทุกข์ทรมานฉันยืนงงกลางสายฝนน้ำตา และฝนผสมกันจนไม่สามารถแยกออกได้สามีของฉัน ซึ่งเคยเป็นคนที่ฉันรักที่สุดในชีวิตกลับกลายเป็นคนแปลกหน้าในพริบตาเดียวสิ่งที่ฉันเคยเชื่อว่าเป็นความรักความอบอุ่น และความมั่นคงมันพังทลายลงไปตรงหน้าอย่างไร้เยื่อใย ฉันก้มลงกอดลูกสาวตัวน้อยแน่นที่สุดรู้สึกถึงหัวใจเล็กๆของเธอสั่นสะท้านใต้ร่างกายฉันเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฉันรู้สึกอยู่เหมือนกันฉันพยายามรวบรวมความเข้มแข็งแต่ความเสียใจมันทำให้ฉันแทบหายใจไม่ออกสามีของฉันผลักฉันออกจากบ้านโดยไม่สนใจคำอธิบายใดๆน้ำฝนกระหน่ำใส่ร่างกายฉันเสื้อผ้าเปียกชุ่มไปหมดแต่ความเจ็บปวดภายในนั้นรุนแรงกว่าฝนที่ตกลงมาเสียอีกฉันพยายามหายใจลึกๆเพื่อควบคุมอารมณ์แต่เสียงสะอื้นของลูกสาว และความโกรธเกรี้ยวของสามีทำให้ทุกอย่างยิ่งยากขึ้นฉันคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำด้วยกันตั้งแต่วันที่เราพบกันวันแรกที่ได้เจอลูกสาวของเราความทรงจำเหล่านั้นเหมือนมีดที่กรีดลึกลงไปในใจฉันเดินไปตามถนนเปียกฉันคิดถึงทางออกทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนไร้ทางเลือกฉันไม่รู้ว่าที่ไหนปลอดภัยสำหรับเราสองคนแต่ฉันรู้ว่าเราต้องรอดไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรเราต้องอยู่ด้วยกันลูกสาวของฉันคือแรงผลักดันที่ทำให้ฉันลุกขึ้นสู้ฉันก้าวเท้าไปข้างหน้าโดยไม่หันหลังกลับมองแสงไฟเล็กๆจากบ้านคนแปลกหน้าเป็นเครื่องเตือนใจว่ายังมีความหวังอยู่ในโลกใบนี้ความคิดย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่เรามีความสุขร่วมกันฉันนึกถึงรอยยิ้มของสามีเมื่อเขาเห็นลูกหัวเราะนึกถึงความอบอุ่นในบ้านที่เคยเป็นของเราแต่ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนฝันร้ายความเชื่อใจที่ฉันมีต่อเขาพังทลาย และฉันต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันเคยเข้าใจเขาจริงหรือไม่ ฉันพยายามหาที่พักชั่วคราวโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อขอความช่วยเหลือ และสุดท้ายเราสองแม่ลูกก็ได้ที่พักเล็กๆเป็นที่พักชั่วคราวใต้ผ้าห่มบางๆความอบอุ่นน้อยนิดช่วยให้ฉันสงบลงเล็กน้อยแต่ในใจฉันยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย และความโกรธฉันต้องรู้ว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นทำไมเขาถึงปฏิเสธลูกสาวของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดฉันต้องหาวิธีปกป้องลูกจากโลกที่โหดร้ายวันต่อมาฉันเริ่มวางแผนอย่างรอบคอบการหางานเลี้ยงดูตัวเอง และลูกเป็นสิ่งจำเป็นการเดินทางไปทำงานในเมืองใหญ่การหาที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำด้วยตัวเองฉันรู้ว่าการพึ่งพาสามีไม่มีทางเป็นไปได้อีกแล้ว และฉันต้องเข้มแข็งเพื่อความอยู่รอดของเราในช่วงเวลานั้นฉันเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิทางกฎหมายเกี่ยวกับการดูแลบุตรการฟ้องหย่า และการปกป้องตัวเองจากการถูกทารุณกรรมทางอารมณ์ฉันตระหนักว่าไม่มีใครจะช่วยฉันนอกจากตัวฉันเองการเตรียมตัวทุกอย่างเริ่มจากความคิด และการตัดสินใจที่มั่นคงฉันไม่สามารถปล่อยให้ความเจ็บปวดทำลายชีวิตของเราได้ลูกสาวกลายเป็นแรงบันดาลใจหลักของฉันเธอไม่เคยร้องไห้เพียงอย่างเดียวแต่กลับมองฉันด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจฉันรู้ว่าฉันต้องเข้มแข็งไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อให้เธอรู้สึกปลอดภัยและรักใคร่ในชีวิตนี้ความรักระหว่างแม่กับลูกทำให้ฉันมีพลังที่ไม่เคยคิดว่าจะมี ทุกๆวันฉันฝึกฝนตัวเองให้เข้มแข็งเรียนรู้การจัดการอารมณ์การทำงานอย่างอดทน และการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก โดยไม่หวาดหวั่นฉันเริ่มสร้างเครือข่ายเพื่อนใหม่ที่เข้าใจสถานการณ์ของฉัน และพร้อมให้ความช่วยเหลือแม้ว่าจะเป็นเพียงคำพูด และกำลังใจเล็กๆ แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ฉันเริ่มวางแผนอนาคตสำหรับลูกสาวการศึกษาสุขภาพ และความมั่นคงทางจิตใจทุกอย่างต้องเริ่มจากตอนนี้ ฉันไม่สามารถรอให้ใครมาช่วยฉันตระหนักว่าเราไม่สามารถกลับไปสู่ชีวิตเดิมได้ แต่เราสามารถสร้างชีวิตใหม่ที่ดีกว่าได้ การต่อสู้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงด้านกายภาพ แต่ยังรวมถึงด้านจิตใจ และอารมณ์ฉันต้องต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดความเสียใจความโกรธ และความไม่เชื่อใจการยอมรับความจริงที่เจ็บปวดเป็นก้าวแรกสู่การฟื้นฟูตัวเองฉันเรียนรู้ ที่จะปล่อยวางความโกรธ แต่ไม่ปล่อยวางความตั้งใจที่จะปกป้องลูก ทุกครั้งที่ฝนตกฉันมักจะนึกถึงวันที่สามีผลักเราสองแม่ลูกออกจากบ้านความทรงจำนั้นกลาย เป็นแรงผลักดันให้ฉันก้าวต่อไปในทุกๆวันฉันใช้ความทรงจำเช่นนั้นในการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และความอดทน เพราะฉันรู้ว่าถ้าไม่สู้เพื่อวันนี้ลูกสาวจะสูญเสียความมั่นคง และความรักที่เธอสมควรได้รับ ฉันเริ่มบันทึกทุกเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ถูกไล่ออกไปจนถึงการเดินทาง เพื่อหาที่พัก และการสร้างชีวิตใหม่การเขียนช่วยให้ฉันระบายอารมณ์ และทำให้ฉันมีมุมมองที่ชัดเจนขึ้น ฉันสามารถมองเห็นปัญหาและวิธีแก้ไขได้อย่างเป็นระบบ และที่สำคัญที่สุดคือฉันเห็นว่า ฉันมีความเข้มแข็งมากกว่าที่คิด ความเข้มแข็งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันเกิดจากการเผชิญหน้ากับความทุกข์การตัดสินใจ ที่จะไม่ยอมแพ้ และความรักที่มีต่อเด็กตัวน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของฉันฉันเข้าใจว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การสู้เพื่อลูกคือสิ่งที่ทำให้ฉันก้าวต่อไปได้ ทุกก้าวที่ฉันเดินต่อไปทุกสิ่งที่ฉันทำเพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้ลูกสาว เป็นการประกาศว่าเราสองคนไม่ใช่คนที่พ่ายแพ้ ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมจำนนต่อความเจ็บปวด และการทรยศฉันคือแม่ที่พร้อมจะปกป้องลูกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มี แม้จะมีความกลัวความกังวล และความไม่แน่นอน แต่ฉันเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตัวเองการต่อสู้ เพื่อความอยู่รอด และความสุขของลูกทำให้ฉันกลายเป็นคนใหม่ ฉันไม่เพียงแค่ต้องการเอาชนะอดีต แต่ฉันต้องการสร้างอนาคตที่มั่นคง และปลอดภัยสำหรับลูกสาวของฉัน ฉันเรียนรู้ว่าความรักและความเชื่อใจไม่ได้อยู่ที่คำพูดของใคร แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของฉันเองการยืนหยัดแม้ ในเวลาที่โลกเหมือนจะพังทลายเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งฉันรู้ว่าการต่อสู้ของฉันยังไม่สิ้นสุด แต่ทุกก้าวที่ฉันก้าวไปเป็นการสร้างพื้นฐานสำหรับชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความเข้มแข็ง ฉันยืนอยู่กลางสายฝนฟังคำพูดของสามีที่ก้องอยู่ในหัวใจ ลูกสาวไม่ใช่ลูกของฉัน คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ฉันทำให้ฉันรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนความรู้สึกถูกหักหลังความรู้สึกสูญเสียความเชื่อใจในคนที่เคยรักมันทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้นฉันก้มลงกอดลูกสาวตัวน้อยแน่นที่สุดน้ำฝนผสมกับน้ำตาเราสองแม่ลูกกลายเป็นสิ่งเดียวกันในความหนาวเหน็บและความเจ็บปวด สายตาของลูกเต็มไปด้วยความกลัว และความไม่เข้าใจ เธอมองฉันด้วยดวงตากว้างใหญ่ ฉันพยายามยิ้มให้เธอแม้ในใจฉันแทบแตกสลาย แม่อยู่ตรงนี้นะลูกไม่ต้องกลัว ฉันพูดด้วยเสียงสั่นเครือความรัก และความมุ่งมั่นที่จะปกป้องเธอทำให้ฉันมีแรงยืนต่อท่ามกลางฝนและความมืดมน ฉันคิดถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวความทรงจำที่เคยหวานชื่นกลับกลาย เป็นเรื่องเจ็บปวดการที่สามีปฏิเสธลูกสาวของตัวเองทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตที่ผ่านมาทำไมฉันถึงเชื่อใจเขามากขนาดนั้นทำไมฉันถึงมอบความรัก และความไว้วางใจทั้งหมดให้เขาโดยไม่สงสัย เราเดินไปตามถนนเปียกข้ามน้ำขังและแอ่งน้ำเล็กๆทุกก้าวที่ฉันก้าวคือการต่อสู้กับความสิ้นหวังความเย็นของฝนทำให้ฉันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยว แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าฉันต้องเข้มแข็งเพื่อลูกการเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ครั้งใหญ่ ฉันโทรหาเพื่อนสนิทเพื่อขอความช่วยเหลือและสุดท้ายเราสองแม่ลูกได้ที่พักชั่วคราวแม้จะเป็นเพียงห้องเล็กๆแต่ก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราในตอนนี้ฉันเริ่มวางแผนอนาคตของเราเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับกฎหมายสิทธิ์ของแม่และลูกการฟ้องหย่าการดูแลลูก และการปกป้องตัวเองจากการถูกทารุณกรรมทางอารมณ์ ความเจ็บปวดที่ฉันได้รับทำให้ฉันตระหนักว่าการค้นหาความยุติธรรม และความจริงเป็นสิ่งจำเป็นฉันไม่สามารถปล่อยให้ความผิดหวัง และความเจ็บปวดทำลายชีวิตของลูกสาวได้ฉันต้องหาวิธีที่จะพิสูจน์ความจริงให้ได้ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนฉันต้องเข้าใจว่าเหตุผลที่สามีพูดแบบนั้นมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ทุกๆวันฉันสอนลูกให้เข้าใจความรักและความปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเธอยังคงหัวเราะเล่น และซนเหมือนเด็กธรรมดาแต่ฉันรู้ว่าความคิดและความรู้สึกของเธอยังบอบบางฉันต้องปกป้องเธอไม่ให้ความเจ็บปวดของผู้ใหญ่เข้ามาทำร้ายเธอการสร้างความมั่นคงทางจิตใจให้ลูกเป็นภารกิจหลักของฉัน ฉันเริ่มบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ถูกไล่ออกมาการเดินทางเพื่อหาที่พักการพบปะผู้คนใหม่ๆการหางาน และสร้างชีวิตใหม่การเขียนช่วยให้ฉันเห็นภาพรวมของปัญหา และวิธีแก้ไขอย่างชัดเจนทำให้ฉันมีความหวังและมองเห็นหนทางในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ในใจฉันเต็มไปด้วยคำถามมากมายทำไมสามีถึงปฏิเสธลูกทำไมเขาถึงโกหกทำไมความรักที่ฉันเชื่อใจถึงพังทลายลงการค้นหาความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้เวลาความอดทน และความกล้าหาญแต่ฉันรู้ว่าการหาคำตอบคือสิ่งที่ฉันต้องทำเพื่อลูกและเพื่อตัวเอง ฉันเริ่มวางแผนเพื่อรวบรวมหลักฐานทุกอย่างตั้งแต่ข้อความภาพถ่ายและเอกสารต่างๆที่สามารถพิสูจน์ความจริงได้การสืบหาความจริงทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้ยอมแพ้ฉันมีอำนาจในการต่อสู้ เพื่อสิ่งที่ถูกต้องแม้จะเจ็บปวดแต่ความยุติธรรมคือสิ่งที่ทำให้ฉันเดินต่อไป ทุกวันฉันเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ของตัวเองการต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมไม่ได้หมายถึงการโกรธหรือเกลียดชังแต่หมายถึงการใช้ความคิดและการกระทำอย่างรอบคอบฉันต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงแม้เมื่อโลกภายนอกไม่เข้าใจฉันต้องยืนยันว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะค้นหาความจริงและปกป้องลูกความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกกลายเป็นแรงผลักดันสำคัญฉันไม่เคยคิดว่าความรักของแม่จะสามารถทำให้ฉันแข็งแกร่งได้มากขนาดนี้แต่ทุกครั้งที่เห็นลูกหัวเราะ หรือต้องร้องให้ฉันรู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องต่อสู้ เพื่อเธอการค้นหาความยุติธรรมไม่ใช่เพียงเพื่อความถูกต้องทางกฎหมายแต่เพื่อให้ลูกเติบโตมาในโลกที่ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความรักฉันเริ่มสร้างชีวิตใหม่อย่างเป็นระบบตั้งแต่การหางานทำการสร้างเครือข่ายเพื่อนใหม่การเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นต่อการอยู่รอดทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เราสองคนสามารถมีชีวิตที่มั่นคงและปลอดภัยได้ฉันตระหนักว่าการค้นหาความยุติธรรมไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนแต่เป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความอดทนความกล้าและความพยายามอย่างต่อเนื่องฉันเริ่มเข้าใจว่าการต่อสู้กับความเจ็บปวด และความไม่แน่นอนคือการสร้างความแข็งแกร่งภายในตัวเองการค้นหาความจริงเกี่ยวกับสามี และลูกสาวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของการพิสูจน์แต่เป็นการสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตการยืนหยัดในความจริงคือสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ทุกๆขั้นตอนที่ฉันทำไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เป็นการสะสมความเข้มแข็งการเรียนรู้การวางแผน และการตัดสินใจอย่างมีสติการต่อสู้ เพื่อความยุติธรรมสอนให้ฉันเห็นค่าของความจริงการยืนหยัด และความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำคือ เพื่อให้ลูกสาวมีชีวิตที่ดีกว่า และเพื่อให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่าฉันสามารถเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดได้ ฉันเรียนรู้ที่จะไม่กลัวต่อความจริงถึงแม้ว่า มันจะเจ็บปวดมันคือสิ่งที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้นทุกวันการค้นหาความยุติธรรม เป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่นำทางฉัน และลูกสาวในความมืดความหวังความรัก และความมุ่งมั่นทำให้ฉันเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง